อยากขี่มอไซค์นั่งรถมันจะเหม็นและทำให้หนูอ้วก
ไม่จริง เดินเข้าไปดิ
เอาใส่ช่วยใส่กระเป๋า
โชคดีวันนี้เราตื่นเร็วมันขึ้นไม่ถึงข้างบน
ใช่เวอร์ดิเวอร์ดิ
ฮัลโหลเตีย
ว่าไง Good morning
Good morning วันนี้พี่จะตื่นเร็วครับพี่จะตื่นประมาณ 11 โมงเพราะว่าวันจันทร์ต้องมีไปฉีดวัคซีนฉะนั้นก็ต้องนอนเร็วตื่นเช้านิดนึงแล้ววันจันทร์ไม่ดวงดีเหมือนพี่จิ๋วด้วยอย่างของพี่จิ๋วนี่คือเขาได้โรงพยาบาลแถวนี้ห่างกันไม่กี่โลแล้วก็ได้ฉีดตอนบ่ายของพี่จอนนี่น่าจะต้องตื่นประมาณสัก 9:30 มั้งวันจันทร์เฮ้ยหาอะไรกินกันดีกว่า มื้อเช้าวันนี้ครับ 3 days streak แล้ว 3 วันติดแล้ว หน้าตาคุ้นๆบอ <laughs> เขาส่งมาเยอะมาก นี่แหละคือที่พี่จอร์จบอกว่าถ้าส่งอะไรมาไม่ต้องส่งเยอะ คือมันอร่อยไง แล้วเราก็เสียดายก็ต้องกินให้หมดทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่าพี่จอร์จกินเมนูข้าวเช้าเหมือนกันหมด 3 วัน ฉะนั้นเนาะไม่ป้อนแล้วพวกมึงกินกันหมดแล้ว ต้องบอกว่าอร่อยเหมือนเมื่อวานเลยในทางที่ดีอร่อยไหมเตี๋ยเตี๋ยกินเหมือนกัน รสชาติเขาเก่าดีนะ
Heritage Taste
Vintage Taste <laughs> ร้านนี้เขาทำเป็นหม้อไฟส่งด้วยครับ คือเหมือนชาบูเลยครับ คือมีน้ำซุปมาให้ มีเนื้อมาให้หลาย ๆ แบบ มาลวกเป็นเหมือนกับชาบูชาบูอ่ะ เหมือนซุกิยากิอ่ะ นี่ ไปอ้ำ ก็คือชาบูชาบูไทยอ่ะ โอ้น้ำซุปอร่อย เห็นเมื่อวานมีน้องมาถามว่าพี่จะได้ตามแฮชแท็กริมคูไหมสำหรับคนที่แบบเฮ้ยงงอะไรคือแฮชแท็กริมคูก็จริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบจะบอกว่าดราม่าเฉพาะกลุ่มก็ไม่เชิง แต่ว่ามันเป็นเรื่องระบบโครงสร้างการเรียนการสอนอ่ะของคณะพี่จอนวิธีการสอนต่างๆ ครู คือมันเป็นดราม่าภายในโอเคมันอาจจะกระทบคณะที่ใกล้เคียงกันของมหาลัยอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็พยายามตามไม่ทันอยู่ต้องไปนั่งไล่ย้อนไปนั่งถามเพื่อน แล้วก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเท่าไหร่แต่ถามว่าตามไหมก็ตามอยู่ครับขออนุญาตกินข้าวเช้าก่อนนะครับเดี๋ยวไปทำกาแฟ
ทำอะไรที่เป็นเสี่ยงนะ
น้องภูมิต้องเดินทางไปหาแม่เขาครับ แม่เขาอยู่มาที่ภูเก็ตนะฮะ เอกสารวุ่นวายมาก ใช้เอกสารเยอะมาก แล้วก็น้องภูมิรู้สึกยังไงเดินทางคนเดียวครั้งแรกนะ
ก็ถ้ามีเกมเราก็คงโล่งได้
เดี๋ยวแบตหมดนะ
เดี๋ยวก่อนแล้วเขาเวลาขึ้นเครื่องเขาให้ปิดก็ต้องปิดนะลูก
วันนี้จะพาไปประกอบหนึ่งสิ่ง ซึ่งไม่รู้เลยว่าโลกใบนี้มันมีด้วยเหรอวะ พอดีพี่จิ๋วสั่งมา
เขาก็ง่วงๆกดสั่งไปโอนตังไปอ่ะ
ดู
นี่มันไอติมชัดๆเลย
มาล่ะแค่เปิดช่องฟรีซมาคือหอมหมดเลยนะ
หอมอะไร
หอมอาหารอีโก้
หอมก้าวหมา
เฮ้ย เวลาเห็นนมมันแข็งแล้วมันสุดยอดเลย
เออมันแยกชั้น
แค่นี้แหละแล้วก็คนคนคนมันจะหกตอนคนนี่แหละ
<laughs> เบาๆเลยนะเบาๆ
เสร็จแล้วก็ Have a good day สุดยอดสุดยอดตามมันนี่ตามมันนี่ก็ว่าไม่ต้องมาลูกก็ไม่ต้องมาพ่อจะพาไปเซอร์ไพรส์อยู่ข้างในบ้านอยู่ข้างในบ้าน
เนี่ย แหน หยุด หยุดระวังหนีบหน้า
เก่ง เก่งมากสมัยก่อนโก้ปากยาวนะโดนปิดประตูชนพอกูโดนน้ำส้มดึงฟันอะ
ไปแล้วน้องภูมิ น้องภูมิบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
ย่า <laughs> ย่าเป็นห่วงย่าเป็นห่วง
<laughs> อย่าไม่ห่วงสบายใจจะได้นอนสบายสบาย1
ไม่ห่วงเพราะ
เดือน
เห็นภาพคุ้นๆไหม
ตอน ภาพคุ้นๆเพราะว่าตอนสมัยอิสระ 6-7 ขวบเนี่ยก็เดินทางไปฟุกุโอกะไปอยู่กับย่าก็ไป
คนเดียว
ไปคนเดียวมันกับประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเปล่า
<laughs> ครอบครัวเราต้องเดินทางคนเดียว
ใช่ใช่เข้มแข็งเข้มแข็งสู้ๆ
นี่ดู European Folding Bathtub แปลว่าอ่างอาบน้ำที่พับได้แบบยุโรป
<laughs> ยุโรปเขาใช้กันงี้วะ
<laughs> แม่งภาษาจีนทั้งกล่องเลย หลายคนอาจจะไม่รู้นะคือพี่จอร์ดติดอ่างอาบน้ำมากไม่ได้หมายถึงว่าเป็นคนติดอ่างนะไม่ใช่นะแต่คือสมัยก่อนน่ะตอนที่สร้างบ้านหลังเนี้ยบริษัทรับสร้างบ้านอ่ะเขาแถม bathtub หนึ่งอ่างทีนี้ทุกคนก็แบบ no ไม่เอาไม่มีใครอยากได้ไอ้นี่เป็นเหมือนปมด้อยตั้งแต่เด็กที่บ้านเก่าไม่เคยมีไงก็มันได้ของฟรีอ่ะจอร์ดเอาถ้าเกิดนึกภาพห้องน้ำห้องพี่จอร์ดออกจะงงกับ layout มาก
มันยาว
ใช่ว่ามันยาวผอมมากจริงๆแล้วที่อาบน้ำอะสมัยก่อนมันเป็นอ่างอาบน้ำแต่สุดท้ายก็โยนทิ้งไป
เพราะว่ามันรั่ว
โอ้ยแล้วยิ่งโตมาไปเที่ยวญี่ปุ่นนะมันก็จะแบบไปเจอไอ้พวกผงโรยอ่ะโอ้โห
ผงออนเซ็น
โอ้ยยิ่งติดเลยพอมันไม่มีอ่ะมันก็คิดถึงพี่จิ๋วเขาก็เลยไปสั่งอันนี้มา European Folding
<laughs>
Bathtub โอ้
เห็นไหม
ดูเหมือนของเล่นญี่ปุ่นสมัยเราเด็กๆ
ราคาที่จิ๋วซื้อมาก็คือประมาณ 2,000 นะคะ
แลกกับอ่างอาบน้ำที่พับเก็บได้
ใช่พอเราใช้เสร็จเราก็เอามันตั้งขึ้นไงไม่เปลืองที่แล้วก็ยืนอาบน้ำเอา
วันนี้ครับส่งน้องภูมิเสร็จแล้วมาชุมชนริมทางรถไฟต่อเลยกับแม่ อันนี้คือที่เราเห็นในภาพในเน็ตเนาะที่ผมเล่าให้ฟังว่ามีเทศกิจมาไล่ก็คือทุกเช้าเขาจะเอารถมารับคนไปใช่ไหมแม่และเพื่อที่เขาไม่อยากให้มีตรงนี้ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่อยากให้มีเพราะในเมื่อผู้ป่วยมันล้นชิบหายวายป่วงทุกวันนี้เนาะไม่เข้าใจเหมือนกันคงต้องไปคุยกับผู้ว่า
เฮ้ยมันมีที่กั้นแบบญี่ปุ่นด้วยเนี่ย
มีที่วางของด้วยไฮโซจะตาย
ไฮโซจะตาย เฮ้ย ก็ออกมาได้ไงครับ
ไอ้ก็ห้ามกัดห้ามกัดของนี้ห้ามกัดโก้จะชอบเวลาที่เรามาแกะของใหม่มันจะตื่นเต้น
มันรองรับน้ำหนักพี่ได้จริงเหรอวะอ้วนแล้วก็จุกนี้ก็คือน้ำทิ้ง
แล้วก็ดันลง
เฮ้ยมาดู
<laughs> นี่ไง ไหนลองนั่งสิฮะ
เออ
มันก็ได้อยู่นะไหนไหนไหนลองปิดลองปิด ปิดอันนี้
นี่
ฝากลางวางแก้วน้ำกับ iPad
จะมีทำหอยอะไรในเมื่อมือกูอยู่ข้างล่าง
ไม่ปกติเขาก็ไม่ต้องปิดอันนี้ก็ได้ อันนี้ออก
อะไรลูก นี่ไง
ใช่
ลองน้ำมาใส่เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำมาใส่เฮ้ยมันมีรูอยู่ข้างล่างนะตอนนี้ใส่น้ำไปมันก็รั่วนะ
ก็ปิดไงมันอันนั้นน่าจะเป็นอันปิดนะ
อ๋อต้องเป็นเอาไอ้ดาวมาปิดนี่อันนี้อีกอันหนึ่งอ๋อนี่แหละคือสิ่งเดียวที่ต้องประกอบแล้วนี่มันก็จะเป็นรูออกมาตรงนี้แล้วอันนี้คือเอาไว้ให้ใส่อันนี้เข้าไปหรือเปล่า
ต่อก๊อกก็ได้มั้งอันนั้นมันจะไปทางไหนได้อ่ะ
นี่ไงใส่นี้เข้าไปใช่ป่ะเสร็จแล้วพอเราลงไปเล่นน้ำไงเราไม่มีออกซิเจนเราก็สูบออกซิเจนจากตรงนี้
ไอ้บ้า
ไม่ใช่เหรอแล้วมันจะมีท่อมาให้ทำไมอ่ะอ๋อรู้แล้วไอ้นี่มันเอาไว้ตรงนี้อันนี้หมอนนี่มีหมอน
ไม่ใช่ มีหมอนเฮ้ย
มีหมอนแล้วสบู่อยู่ตรงนี้ นี่ครบเซตไว้วางมือถือก็ได้
ก็พ่อจะเล่นน้ำแล้วไปเร็ว สายติดดิ
แต่ก็ถือว่าถึง
และก็ไอ้นี่ก็เปียกแล้ว
อ๋อที่อย่างนี้นะทำซ่าพาไปว่ายน้ำนะวิ่งหนีสระว่ายน้ำไอ้ตัวเนี้ย
วิ่งเข้าขอบอย่างเดียว
แม่งพาไปว่ายน้ำเหมือนพาไปวิ่ง
ก็อยากอาบเหรอลูกเอาไหมเอาไหม
แล้วเนี่ยมันเปื้อนหมดเลยโก้ทำเปื้อนหมดเลยอ่ะหมอนกูดำหมดแล้ว
มันจะกินน้ำมันจะกินน้ำ
โก้ไปกินในบ้าน เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวโดนแกล้งตัดอีกอ่ะ เออพอแล้ว
แม่กำลังยืนคุยกันอยู่ครับ อัปเดตสถานการณ์ในชุมชนฮะก็คือว่ามีคนในชุมชนนะครับคุณลุงอายุ 70 ฉีดซีโนแวคแล้วก็เสียชีวิตไม่ได้จะโจมตีนะแต่ก็อาการแพ้หรืออะไรพวกนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่จะเกิดขึ้นเยอะเกิดขึ้นน้อยเนี่ยนั่นแหละครับมันไม่มีม้าเต็งนะครับก็นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ไป
เจ้าแชมพูไหมเดี๋ยวพี่ไปเอาให้
แล้วก็ได้แชมพูหมาดิ ไปละ ทดสอบ
นั่นหัวเราะ
สบายไหมเนี่ยจอย
โอเคนะ นี่ดู นี่ Jacucci ดู Jacucci นิด <laughs> ไม่ต่อไฟฟ้าแต่มี Jacucci นะ
แบบแรงดันน้ำ
แป๊บหนึ่งเมื่อยนิ้ว ได้อยู่
คือจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าใครสูงไม่เกิน160ถือว่ามันจะแช่แบบสบายมากเลยแต่ถ้าเป็นแบบไซส์ที่รักอาจจะแบบแน่นนิดนึงไหม
คือพอมันอยู่ในน้ำมันก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างมันเบาอ่ะโอ้โหเราไปญี่ปุ่นน่ะพูดไปจะไม่เชื่อนะญี่ปุ่นน่ะมันบ้าออนเซ็นขนาดที่ว่าที่อ่ะมันแพงมากใช่ไหมห้องมันเล็กมากมันจะมี
ใช่
bathtub แบบนั่งอ่ะเหมือนนั่งเก้าอี้อ่ะ
สูงหน่อย
เออเป็น bathtub แนวตั้งอ่ะเพื่อ
แช่ได้นะแต่ต้องนั่ง
ใช่เออ
คนอะไรอาบน้ำหน้าบ้านวะ
ฉันไม่ได้อาบน้ำหน้าบ้านฉันแช่น้ำ
เนี่ยประตูบ้าน
ฮะ
เนี่ยอาบน้ำ หน้าบ้าน
ฉันแช่น้ำ
โดนทำโทษเหรอ
ไม่ได้โดนทำโทษเนี่ยฉันสบายกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ
ทำโทษตัวเอง
กูได้สบู่หมาชัวร์ แม่งกูแกล้งคนอื่นมาเยอะโว้ย
รู้ทัน
ใช่คนอย่างพี่เนี่ยควรไปเป็นผู้นำประเทศหรือเปล่า
อาจ้า จริงเหรอ
ใช่มันจะไม่มีคนโกงได้อีกเลย <laughs> มันก็ได้เรื่องอยู่นะ Vibe of Life
น้ำล้น
โชว์อาบน้ำแบบหน้ารถยนต์เนี่ยเหมือนมอเตอร์โชว์อ่ะถือว่าใช้การได้
2,000ไม่ต้องถาม
แช่น้ำ 2,000 ทำไมเหมือนเลขที่เพื่อนเล่าให้ฟังเลย
เพื่อนไหน เพื่อนไหนบอกมาสิเพื่อนไหน
ไอสุเมธ
เคยไปด้วยกันไหม
ไม่เคยเลย
สุเมธคนไหนทำไมเขาไม่เคยเจอ
มันเพื่อนเก่าเพื่อนไกลแล้ว
เพื่อนเก่าเพื่อนระดับไหน
เพื่อนระดับห่างแบบโคตรพ่อโคตรแม่
เหรอ
แค่แวบมาเล่าให้ฟังเฉย
อาบที่ไหน 2,000
ไม่รู้
ไม่รู้แต่เขาเล่าอะไรบ้างเนี่ย
เขาบอกว่าอาบน้ำ 2,000 แค่นี้แหละ
โอ้เซ็กซี่ใช่นะ เซ็กซี่ใช่นะ
เฮ้ยนี่รัวไว้ฉี่
ทุเรศจริงๆ
แล้วทีนี้เอาเวลาพับใช่ไหมว่าต้องปล่อยน้ำก่อน
ใช่ต้องปล่อยน้ำก่อน
เพราะเราจะยกไม่ได้นี่เราก็จะปล่อยด้วยรูดาวนี้ เราก็รอน้ำหมดแล้วก็มันก็แค่พับขาดันขึ้นแล้วก็ยกขึ้นข้างบนได้แล้ว
ใช่ 2,000
เฮ้ย
หมายถึงค่าอ่าง 2,000 ไม่ต้องมาถามซื้อกระจิ๋ว
หมายถึงว่าเฮ้ยอ่างอันเนี้ย 2,000
ใช่เดี๋ยวซื้อมา 2,000 ใน Shopee ไปหาได้เลยเขียนว่าอ่างอาบน้ำพับเก็บได้อะไรเงี้ย
European Foldable
ยูโรเพี้ยนตรงไหน
เอายามาให้
แม่หน่อยมาครับแม่หน่อยมาคุยกันเนี่ยแหละเขานัดกันมาคุยกันเราก็มาด้วย
จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอมีความกังวลใจ ไปในทันใด จะตรงไปจะไกลไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอมีความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอมีความกังวลให้เธอมีความกังวลใจจะไปในทันใด
ไม่ต้องมาก็ได้
จะตรงไปจะไกลไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอมีความกังวลใจ
ไม่เอา
ไอ้เย่กินข้าว
หนูไปทำต่อ
โอ้โหทำไมไข่สีดำ
นี่แหละอร่อย
ไอ้ไข่สีดำ
เข้าใจป่ะ
เอาไม่
ไหนไม่รู้เรื่องนะ
ไลฟ์ดีกว่าฉันขึ้นเป็นไลฟ์ดีกว่า Have a good day นะครับทุกคนไปแล้วนะครับ See you tomorrow บ๊ายบายนะจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ